Waitress รักแท้ไม่ใช่ขนมหวาน เมื่อสาวสวยท้องกับสามีเฮงซวยที่เธอไม่ได้รัก จึงตัดสินใจไปแอบแซบกับคุณหมอสุดหล่อ ทั้งๆที่ต่างคนต่างมีครอบครัวอยู่แล้ว ทั้งคู่นัดซ้ำกันทุกทีที่มีโอกาส เปิดเรื่องมาที่เจนน่า พนักงานสาวเสิร์ฟร้านพายแห่งหนึ่ง เธอกำลังนั่งลุ้นผลตรวจครรภ์ด้วยใจจดใจจ่อ เพราะเธอไม่อยากตั้งท้อง แต่ผลก็ดันขึ้นว่าเธอท้องทำให้เจนน่าเหมือนคนอมทุกข์ ทั้งๆที่ว่าที่คุณแม่คนอื่น คงมีความสุขที่กำลังจะมีลูกน้อย เจนน่าอยู่กับเอิร์ลสามีสารเลวของเธอที่ชอบทำตัววางมาดและชอบรีดไถ เจนน่าอยากจะเลิกและหนีไปจากเอิร์ลเพราะนิสัยของเอิร์ลที่ชอบกดขี่ข่มเหงเธอทำให้เธอมักจะแอบเอาเงินที่แอบเก็บไว้ไปซ่อนตามที่ต่างๆ เพื่อรอสักวันที่โอกาสมาถึง เธอจะหนีไปจากเขาให้ได้ วันต่อมาเจนน่าก็ไปหาหมอเพื่อฝากครรภ์พร้อมเอาพายสูตรพิเศษไปฝาก แต่ปรากฏว่าเธอไม่เจอคุณหมอประจำตัว กลับเป็นคุณหมอหนุ่มที่เพิ่งย้ายมาจากอีกเมือง เขามาทำหน้าที่แทนหมอประจำตัวของเจนน่าที่กำลังอยู่ในช่วงเตรียมตัวเกษียณ เขามีชื่อว่าหมอจิมโพแมตเตอร์ แม้เจนน่าจะยังไม่ค่อยรู้สึกไว้วางใจที่หมอผู้ชายมาเป็นหมอประจำตัวของเธอ แต่เธอก็เลือกที่จะให้พายในมือของเธอกับหมอไป แต่เธอก็บอกกับหมออย่างชัดเจน ว่าเธอไม่ได้ต้องการเด็กคนนี้ เพราะเธอนั้นท้องโดยไม่ได้ตั้งใจ แต่เธอก็คิดเอาไว้ ไม่ว่ายังไง เธอจะดูแลทารกน้อยให้ดีที่สุด จนกว่าจะคลอดออกมา หลังจากไปหาหมอและฝากครรภ์เรียบร้อย เธอตั้งใจไว้ว่าจะไม่มีทางบอกเอิร์ลเด็ดขาดเรื่องที่เธอตั้งท้อง คนที่รู้ก็มีแต่หมอ และเพื่อนร่วมงานสาวของเจนน่าทั้งสองคน แม้แต่หัวหน้าเธอก็ไม่กล้าบอกให้เขารู้ เพราะกลัวจะถูกไล่ออก จากนั้นเจนน่าต้องไปรับลูกค้าโต๊ะหนึ่ง นั่นก็คือโจ ชายแก่เจ้าของกิจการร้านพายแห่งนี้ ที่ค่อนข้างปากร้ายและพูดมาก จนทำให้ไม่มีสาวเสิร์ฟคนไหนอยากจะรับออเดอร์ แต่ก็เป็นเจนน่าที่คอยจัดการให้ และทนฟังโจผู้ไร้สาระอยู่เสมอ ตกเย็นเอิร์ลไม่สามารถรับเจนน่าได้เหมือนทุกวันทำให้เธอต้องกลับบ้านเอง เธอนั่งรอรถเมล์คนเดียวบนถนนเปลี่ยวๆ จู่ๆหมอโพแมตเตอร์ก็โผล่มา เขามานั่งคุยเป็นเพื่อนเจนน่าอยู่นานสองนาน ซึ่งหมอโพแมตเตอร์เข้าใจเจนน่าดี ยิ่งกว่าผัวเฮงซวยอย่างเอิร์ลซะอีก จนกระทั่งรถเมล์ของเจนน่ามาถึง ทั้งคู่เลยต่างคนต่างแยกย้ายกันไป แต่นั่นมันเหมือนเป็นการจุดประกายความรู้สึกบางอย่าง ที่คนทั้งคู่ต่างก็รู้สึกดี วันต่อมาหลังจากทำงานเสร็จ เจนน่าก็ยังคงต้องไปหาหมอโพแมตเตอร์ ทั้งหมอและคนไข้ต่างก็เก็บงำอารมณ์และความรู้สึกให้ลึกสุดหัวใจ กระทั่งเจนน่ากำลังเดินออกจากคลินิกไป หมอโพแมตเตอร์ก็เดินตามออกมา และเลือกที่จะชั่งหัวศีลธรรมและจรรยาบรรณทั้งคู่จูบกันอย่างดูดดื่ม ไม่สนว่าต่างคนต่างมีครอบครัวอยู่แล้ว เพราะความรู้สึกที่ทั้งคู่ต่างมีให้กัน มันล้นจนเกินจะหักห้ามใจ จากนั้นหมอโพแมตเตอร์ก็ไปส่งเจนน่าที่ทำงาน แต่เธอก็ได้ขอหมอไว้ว่า ความสัมพันธ์ของเรา มันควรเก็บเป็นความลับ ซึ่งหมอโพแมตเตอร์เองก็ตกลง เจนน่ากลับมาทำงานตามปกติ โดยที่เธอเองก็คิดมากอยู่เหมือนกัน กับสิ่งที่ตัวเองทำลงไป เธอกำลังนอกใจเอิร์ลซึ่งนั่นมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง แต่เธอเองก็ปฏิเสธไม่ได้เลย ว่าช่วงเวลาที่เธอได้อยู่กับหมอโพแมตเตอร์ เธอเองก็มีความสุขมากเหมือนกัน เธอรู้สึกเหมือนได้ถูกรัก ไม่ใช่แค่เป็นที่ระบายความใคร่ของใคร เหมือนเวลาเธออยู่กับเอิร์ลกระทั่งวันหนึ่ง เจนน่าเก็บเงินได้มากพอ เธอเลยเก็บกระเป๋าและเสื้อผ้า ไปนั่งรอรถเมล์เพื่อที่จะหนีไปจากเอิร์ลแต่เขาก็มาตามเธอกลับมาได้ และทำร้ายร่างกายของเจนน่า จนเจนน่าต้องพูดออกมาในที่สุดว่าเธอท้อง เพราะหวังจะให้เอิร์ลหยุดทำร้ายเธอ ซึ่งมันก็เป็นจริงตามนั้น เอิร์ลหยุดทำร้ายเธอ และเขาก็ภูมิใจมาก ที่การที่เขามอมเหล้าเธอ แล้วก็จับซ้ำในวันนั้น จะทำให้เจนน่าท้อง แต่เขาก็ได้อ้อนวอนกับเจนน่าว่า หากเจนน่าคลอดลูก ต้องรักเขาให้มากกว่ารักลูก เจนน่าเหมือนคนน้ำท่วมปาก ก็รับปากไปส่งๆ ทั้งๆที่ใจเธอไม่เคยรักเอิร์ลเลยแม้แต่น้อย หลังจากนั้นเจนน่าก็ยังคงไปหาหมอโพเมเตอร์อยู่ทุกครั้งตามใบนัด และมันก็เป็นทุกครั้งที่เขาและเธอจะแอบเล่นจ้ำจี้กันลับหลังครอบครัวของตัวเอง เจนน่ารู้สึกเหมือนชีวิตของเธอถูกเติมเต็มโดยหมอโพเมเตอร์ จนกระทั่งวันหนึ่ง เธอทำพายสูตรพิเศษไปหาหมอหนุ่มเหมือนอย่างเคย แต่หมอที่ดูแลเธอในวันนี้กลับเป็นหมอคนเก่าของเธอ เพราะหมอโพแมตเตอร์ไปทำธุระกับภรรยาของเขาอีกเมืองทำให้เจนน่าเองก็ค่อนข้างสับสน และรู้สึกผิดในใจ ที่ตัวเธอนั้นเฝ้ารอที่จะเจอสามีของชาวบ้าน เจนน่าแบกความสับสนนั้นกลับไปทำงาน แล้วก็ได้เจอว่าเพื่อนสาวของเธอที่มีสามีอยู่แล้ว นอกใจสามีมาแอบเล่นชู้กับคนในร้านทำให้ตัวเจนน่ารู้สึกว่าสิ่งที่เพื่อนทำมันไม่แฟร์สำหรับสามีของเพื่อนเลย แต่เพื่อนเองก็ตอบกลับไปว่า ตัวเธอเองไม่มีทางเลือกของความสุขมากนัก แล้วเพื่อนก็เดินออกไป เจนน่าเลยเดินไปถามชายชู้ของเพื่อนตรงๆว่า เขามีความสุขกับสิ่งที่ทำหรือไม่ เพราะตัวเขาเองก็มีเมียอยู่แล้ว ซึ่งเขาก็ตอบกลับมาเพียงว่าเขาก็มีความสุขดี มันเลยยิ่งทำให้เจนน่าเกิดการตั้งคำถามกับตัวเองอีกครั้ง และเธอก็เลือกที่จะไปขอโทษเพื่อนของตัวเองตรงๆ ที่เธอพูดกับเพื่อนไปแบบนั้น เพราะเธอรู้สึกว่าตัวเธอไม่ควรที่จะไปตัดสินใครได้เลย หลังจากวันนั้น เธอก็แทบไม่ได้ไปหาหมอโพแมตเตอร์อีกเลย เพราะท้องเธอเริ่มขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ กระทั่งหมอโพแมตเตอร์ บุกมาหาเจนน่าถึงที่บ้านด้วยความคิดถึง แล้วทั้งคู่ก็ได้ใช้ช่วงเวลาที่ได้อยู่ด้วยกัน ไปกับการทำพายที่เจนน่าชอบ เจนน่ารู้สึกมีความสุขมาก เวลาได้อยู่กับหมอโพแมตเตอร์ จนทำให้เจนน่าเลือกที่จะกลับไปหาหมอโพแมตเตอร์อีกครั้ง และเลือกที่จะมีความสุขกับช่วงเวลานี้ ต่อมาขณะที่เจนน่ากำลังเต้นรำอยู่กับโจ ในงานแต่งของเพื่อนสาวของเธอที่จัดในร้าน เอิร์ลก็บึ่งรถมาด้วยความเร็ว เพื่อตามตัวเจนน่ากลับไปที่บ้าน เพราะเขาเจอเงินจำนวนมาก ที่เจนน่าซ่อนไว้ตามมุมต่างๆของบ้านทำให้เอิร์ลที่ไม่ค่อยชอบใจในตัวเมียตัวเองอยู่แล้ว กลัวว่าเธอจะหนีไป ก็ร้องไห้ด้วยความเสียใจ ส่วนเจนน่าเองที่แผนแตกเลยโกหกออกไปว่า มันคือเงินที่เธอเตรียมไว้ซื้อเปลให้ลูกทั้งๆที่จริงแล้ว มันคือเงินที่เธอเก็บไว้เพื่อหนีไปจากเอิร์ลจริง ๆ เพราะเธอเองก็ชักจะทนคนประเภทเอิร์ลไม่ไหวอยู่แล้ว กระทั่งวันคลอดมาถึง โจก็ได้มาเยี่ยมเจนน่าพร้อมกับให้การ์ดกับเธอ แล้วก็กำชับเอาไว้ว่าห้ามเปิดมันจนกว่าจะคลอดลูกเสร็จ ที่โจมาในวันนี้ ก็เพราะเขาเองก็ต้องเข้ารับการผ่าตัดเช่นเดียวกัน หลังจากโจไป เจนน่าก็บอกให้หมอโพเมเตอร์ทำคลอดเธออย่างเร่งด่วน เพราะเธอนั้นน้ำเดินแล้ว โดยมีเมียของหมอโพเมเตอร์ที่เป็นแพทย์ฝึกหัดก็มาดูด้วยทำให้เจนน่ายิ่งรู้สึกเกรงเข้าไปอีก ถ้าหากเมียของหมอที่เธอแอบไปเล่นชู้ด้วย จะอยู่ดูเธอตลอดตอนคลอด ซึ่งเธอไม่ได้เข้าทำคลอดด้วย แค่เข้ามาดูในช่วงเวลานี้เท่านั้น หลังจากนั้นชั่วโมงทรหดของว่าที่คุณแม่ก็มาถึง เจนน่าเบ่งลูกออกมาด้วยความยากลำบาก กระทั่งเด็กน้อยได้ออกมาลืมตาดูโลก ในตอนแรกเธอไม่อยากที่จะเห็นหน้าเด็กน้อย ที่เกิดจากความไม่ตั้งใจของเธอด้วยซ้ำแต่หลังจากได้อุ้มลูก เธอกลับรู้สึกเหมือนถูกตัดขาดจากสิ่งรอบข้างไปอย่างอัตโนมัติ เพราะในตอนนี้เธอรู้สึกรักและเอ็นดูหนูน้อยในอ้อมกอดที่เธอเฝ้าทนุถนอมมาตลอด 9 เดือน นั่นเลยทำให้เธอเลือกที่จะเอ่ยตัดความสัมพันธ์กับเอิร์ลในทันที โดยยื่นคำขาดว่าเขาไม่มีสิทธิ์มายุ่งกับเธอ และลูกได้อีกแล้วต่อจากนี้ แล้วตัวเอิร์ลก็ถูกพาตัวออกไป เหลือก็แต่ว่าที่คุณแม่มือใหม่ กับลูกน้อยที่เพิ่งออกมาลืมตาดูโลก จากนั้นไม่นานเพื่อนสาวเสิร์ฟจากร้านก็มาเยี่ยม โดยมีข่าวร้ายมาบอก นั่นก็คือโจผ่าตัดไม่สำเร็จทำให้เขาจากไปอย่างสงบทำให้เจนน่ารู้สึกเศร้าใจมาก ที่เพื่อนต่างวัยของเธอต้องมาจากไปแบบนี้ จากนั้นเธอเลยเอาการ์ดที่โจให้เธอมาดู แล้วก็พบว่าโจได้เขียนเช็คเงินสดเป็นจำนวนมาก ให้กับเจนน่าเอาไว้เลี้ยงลูก เพราะโจเองก็รับรู้มาตลอด ว่าเจนน่ามีผัวเฮงซวยมากแค่ไหน เจนน่าตัดความสัมพันธ์กับหมอโพเมเตอร์อย่างไร้เยื่อใยเพราะเธอรู้แล้วว่าสิ่งที่ดีที่สุดในตอนนี้ก็คือลูกน้อย ไม่ใช่ผู้ชายคนไหน และการที่เจนน่าได้เงินก้อนนั้นของโจทำให้เจนน่าฟื้นตัวได้เร็ว เธอก็ได้ไปแข่งทำพายจนชนะกลับมา แล้วเธอก็ซื้อต่อกิจการของโจมาเป็นของเธอ เจนน่ามีความสุขกับการที่เธอได้ทำพาย พร้อมกับลูกสาวตัวน้อยของเธอ มันคือชีวิตแสนเรียบง่ายที่เจนน่าใฝ่ฝันมาตลอด แม้วันนี้ปลายทางของเธอจะมีลูกสาวเพิ่มมาอีกหนึ่งคนก็ตาม และหนังก็จบลง